นี่ค่ะ วันนี้บ้านสวนก็พาออกมานอกสถานที่เนาะพามาดูสวนของเพื่อนสามีนะคะ ก็ ปลูกผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มะละกออิจฉามะละกอจังเลยดูสิ ปลูกแบบผสมผสานเนาะที่นี่ ครับครับมันอันนี้เป็น มะเขือเนาะมะเขือเนาะ มะเขือเปราะ ดูต้น มะละกอ เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ของ เจ้านายเนาะเขามาซื้อที่ไว้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะพนักงานเขาก็มาปลูก ผักสวนครัวนะคะ ปลูกผักสวนครัวไว้เนาะ แล้วเขาก็เที่ยวแวะเวียนมาดูกันนะคะ นี่ค่ะก็ได้ทั้งเก็บกินแล้วก็เก็บขายเนาะ ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ เราก็เลยแวะเวียนมาเยี่ยมชม อันนี้ก็เป็นผัก น่าจะเป็น ผักกาดขาว ปลูกแบบผสมผสานเลยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะตรงนี้ มีกะเพรามะเขือ ตรงนี้เป็นผักชีลาว นี่ค่ะผักชีลาวเนาะ แล้วก็มีมะเขือพริก สารพัดเลยอะ มีปลูกข้าวโพด ปลูกฟัก ปลูกบวบ เนี่ยค่ะ มะละกอนี่มีลูกทุกลูกทุกต้นเลยเนาะ มีลูกมีผลทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพริก พริกของเขากำลังออกเนาะ เราก็มีแอบเด็ดบ้างค่ะเพื่อนๆ มีแอบเด็ดบ้างเนาะนี่ พริก พริกขี้หนู มะเขือพวง เขาก็เก็บกินเก็บขายนะคะ ตรงนี้เนาะ มะเขือพวง พื้นที่ว่างๆเนาะ ยังไม่ได้ก่อสร้างอะไรนะคะ เขาก็เลยมาปลูกกันนะ พนักงานของเขาก็มาปลูกกันเนาะ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเลยแหละ ใช้รถกันเนาะ พวกพี่ๆเขาก็มารดเอาไปรดนะคะรดน้ำผักเนาะ ฟ้าทลายโจรตรงนี้ก็เยอะแยะเลย ปลูกผักแบบผสมผสานนะคะ ต้นแคเอยอะไรเอยเนาะ ที่ก็กว้างอยู่นะคะเพื่อน เก็บไปกินสักหน่อย อุ้ยร่วง มะละกอเขาเยอะมากเลยค่ะ ตรงนู้นเป็นพริกหมดเลยนะ ตรงนู้นเป็นมะเขือ เยอะเลยค่ะ
แม่
ครับ
หนูเจอซี่โครงอะไรก็ไม่รู้
จ้ะแป๊บนึง
เนี่ยซี่โครง
ตรงนี้มีเห็ดด้วยนะเพื่อนๆนี่มีเห็ดด้วยค่ะกำลังทดลองเพาะเห็ดปลูกเห็ดนะคะ